บ่ายสามโมงตรงเวลา มาเจอกัน โอเค สวัสดีทุกท่านนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่านใดเข้ามาแล้วนะบอกหมอหน่อยนะฮะ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะและที่อยากรู้นะฮะที่บ้านท่านร้อนหรือยังนะฮะ อากาศร้อนกันหรือยังนะครับ จังหวัดที่หมออยู่นะฮะ อากาศร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ใช่ร้อนแล้วฮะเรียกได้ว่าร้อนมากนะฮะร้อนมาก โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดทุกช่องทางนะ สวัสดีทุกท่านนะคุณเรไลสวัสดีนะขอบคุณที่มาเจอกันตลอดตลอดนะครับ สามแสน follower ฮะ สามแสน follower เดือนนี้ขอให้ถึงสัก สองแสนหกนะฮะเมืองชลร้อนนะคุณเลไลอยู่ไหนนะฮะร้อนมากหมออยู่ปราจีนนะร้อนมากนะฮะ กรุงเทพก็ร้อนแล้วนะฮะลำปางร้อน ร้อนกันทุกที่นะฮะ ที่ไหนยังเย็นอยู่บ้างนะครับ เออ นะที่ไหนยังเย็นอยู่กันบ้างกรุงเทพร้อนมากนะฮะ กินกาแฟยามบ่ายแต่ว่าเป็นกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนฮะเป็นกาแฟดีแคฟฮะ สมุทรปราการก็ร้อนแล้วนะครับ ร้อนทุกที่จริงๆฮะ โอเคเรามาเริ่มกันแนะนำตัวก่อนนะครับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์และก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะมาคุยตอบคำถามเรื่องสุขภาพสตรี คนท้องวัยทองมีบุตรยากเป็นซีดปวดประจำเดือนนะประมาณนี้ฮะโอเค เข้ามาดูครั้งแรกนะฮะลองกดเข้ามาดูขอบคุณมากนะฮะ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกแล้วก็ลองไปดูคลิปเดิมๆได้นะของหมอมีทำคลิปแบบ สิบสี่ล้านวิวก็มีนะ ส่วนล้านวิวขึ้นนี่ก็มีเยอะนะครับนะสามารถลองไปดูได้แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนได้นะครับหมอคิดว่า คำถามที่ส่งเข้ามาแล้วหมอได้ทำคลิปให้เนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าหนึ่งคน ดังนั้นลองไปดูได้ฮะถ่ายไปเนาะจาก โอเคอ่ะ อย่างนี้ก่อนตกขาวที่เป็นน้ำนะคล้ายปัสสาวะนะไม่มีกลิ่นไม่คันปกติไหม คือผู้หญิงเราเนี่ยเป็นตกขาวได้ แต่ตกขาวเนี่ยอย่างนี้นะฮะ ไม่มี กลิ่นนะฮะไม่มีกลิ่นไม่ทำให้คัน ไม่ทำให้ระคายเคือง อันนี้คือหลักๆนะฮะ ส่วนปริมาณนั้นเนี่ยขึ้นลงได้แต่ละคนไม่เหมือน หมอมักจะอธิบายนี้ เหมือนบางคนแบบเหงื่อออกง่าย เหมือนเรายืนอยู่ห้องเดียวกันนั่งอยู่ห้องเดียวกันบางคนเหงื่อแตกเลยบางคนเหงื่อไม่ออกเลย ตกขาวก็เช่นเดียวกันฮะในแต่ละคนเนี่ยปริมาณจะแตก ขอแค่ว่าเขาไม่ได้ ทำให้คันหรือว่าระคายเคืองเนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคแล้ว ไม่ต้องทำการรักษานะครับ โอเค ท้องอ่อนตกขาวเยอะปกติไหมเป็นได้ฮะ คนที่ตั้งครรภ์ จะมีปริมาณตกขาวที่เพิ่มขึ้นฮะ แต่ตกขาวนั้นจะต้องไม่คันเอ๊ะจะต้องไม่มีกลิ่นนะ ถ้าตกขาวมีกลิ่นเนี่ยถือว่า ผิดปกติฮะควรจะมาทำการรักษา สวัสดีทุกท่านนะฮะ โอเค คุณวาสบิบอกว่าผ่าคลอดกลัวบล็อกหลังแล้วไม่ชาขอความรู้หน่อย ก็คืออย่างนี้การบล็อกหลังนะก็เป็นการฉีดยานะครับที่ทำให้ เราไม่รู้สึกนะฮะ ไปที่บริเวณช่องน้ำในบริเวณไขสันหลัง เป็นช่องนะเป็นช่องบริเวณ ก็ทำให้อาการ ทำให้เราไม่รู้สึกนะฮะจะไม่รู้สึกเจ็บนะคือรู้สึกว่ามีคนจับแต่ว่าจะไม่รู้สึกเจ็บนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นหัตถการที่ เขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้เห็นได้ด้วยตาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออย่างนี้ก่อนตอนที่คุณหมอเขาแทงเข็มเข้าไปเขาก็จะดูดน้ำออกมานะเป็นเทสว่าเข้าไปในไขสันหลังก็จะมีน้ำน้ำหยดๆติ้งๆนะครับ เอ่อเป็นการเทสอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตอนที่ฉีดเข้าไปเขาก็ฉีดไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของเซนส์ความรู้สึกนะ อย่างไรก็ดีบางคนเนี่ยบางทีคนไข้ขยับตัวกลัวเจ็บเลื่อนไปปุ๊บตำแหน่งของเข็มที่จะอยู่ที่บริเวณนั้นเนี่ยก็จะขยับ ตอนที่ฉีดเข้าไปก็ฉีดคนไข้ก็เลย ยังเจ็บอยู่ได้นะครับเวลาที่ เริ่มนะเริ่มการผ่าตัด นะครับ ซึ่งคุณหมอสูอ่ะคุณหมอผ่าตัดนะทุกคนเขาก็จะเทสก่อนไปแล้วฮะนี่เจ็บไหม แหลมไหมอย่างเงี้ยนะ จะมีการเทสก่อน ซึ่งตอนที่เทสอ่ะเราก็จะต้องคุยกับคนไข้ นะว่ารู้สึกไหมและคนไข้ก็ต้องตอบมาด้วยถ้ารู้สึกเจ็บเขาก็จะมีการ อาจจะมีการรอนะมีการรอ อาจจะมีการให้ยาเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้คนไข้ไม่รู้สึก รวมถ้าไม่ work จริงๆก็ใส่ท่อช่วยหายใจ ทำให้สลบ หลับไปแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนตื่น นะประมาณนั้นฮะ ลองคุยกับคุณหมอวิสันดีวิสัญญีดูนะครับ ซึ่งข้อดีเนี่ย ของการบล็อกหลังเนี่ยหลังจากผ่าตัดเสร็จเราก็จะไม่เจ็บนะครับนะไม่เจ็บ ไม่เหมือนกับตอน ดมยาสลบ แล้วก็ เรียกได้ว่าภาวะแทรกซ้อนก็จะน้อยกว่า คือจริงๆภาวะแทรกซ้อนคืออะไร แต่เมื่อเราเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะ เช่น คนไข้ไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจก็จะไม่มีการเจ็บคอไม่มีโอกาสที่แบบว่า ใส่ท่อช่วยหัวใจแล้วเข้าไปที่หนึ่งปอดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาเรื่องการหายใจก็จะไม่มี การ สำลักจากการที่ ที่มีการใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปมันก็ไม่ไม่มีเพราะว่าเราเป็นบล็อก นะครับเพราะฉะนั้น นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอดมยาเนี่ยเขาก็จะเลือกวิธีการบล็อกเวลาผ่าตัดคลอด โอเคฮะ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะตรงนี้ตรงนี้อาจารย์นกสวัสดีครับสวัสดีฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะดู มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะฮะ แปลว่าบ่ายสามเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจนะเออหลายๆท่านจะ ได้พักผ่อนนะครับนั่ง พักอยู่ที่โซฟาตัวเองยามบ่ายนะฮะ คุณหมอคะเพิ่งไปใส่ห่วงแบบสิบปีทองแดงใส่ได้สามวันรู้สึกปวดหน่วงนิดๆปกติไหม เป็นได้นะครับเพราะว่าร่างกายเขาก็จะแบบ คิดว่านี่คือสิ่งแปลกปลอมนะฮะเป็นได้ เอ่อส่วนใหญ่แล้วคุณหมอเขาจะนัดมาตรวจหลังจากใส่ห่วงไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ คุณม้าบอกว่าเมื่อวานหนองคายฝนตกนะแต่ว่ายังร้อนอยู่นะโอเค เป็นช็อกโกแลตซีสผ่าแบบสองกล้องไปต่อไปจะมีลูกยาก ยากฮะ ตัวโรคเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยครับ เอ่อตัวโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยทำให้มีลูกยากได้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ในคนที่ผ่าไปแล้วรักษาไปแล้วเนี่ย ก็ต้องแนะนำนะฮะว่าให้มาติดตามตามนัดอยู่เรื่อยๆอย่าแบบหายไปแล้วหายไปเลยนะครับ อันนี้สำคัญนะฮะอย่าผ่าเสร็จแล้วหายไปแล้วหายไปเลยหมอมีคนไข้ที่แบบ ผ่าไปแล้วก็หายปวดฮะก็หายไปเลยฮะมาอีกทีก็กลับมาเป็นซ้ำก็ได้มาผ่าตัดก็มีเช่นเดียวกันนะ สวัสดีทุกท่านนะฮะเป็นมดลูกโตคุณหมอบอกว่าถ้าคนท้องสิบสองสัปดาห์ให้ผ่าสองกล้องอยากทราบว่าขนาดมันเท่าไหร่ ต้องผ่าตัดมดลูกออกเลยใช่ไหมอูอืมอ่ะ ก็ขนาดเท่าไหร่ก็ขนาด เหมือนคนท้องสิบสองสัปดาห์นี่ นี่เป็นวิธีเขาเรียกอะไรนะ เอ่อบอกขนาดคร่าวๆของหมอสูอยู่แล้วนะครับเวลาเราเปรียบเทียบก้อนที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานเนี่ย คือคนท้องสิบสองสัปดาห์ก็ตัวมดลูกก็จะเลย หัวหนักขึ้นมานิดหนึ่งนะครับนะ ส่วนว่าต้องผ่าตัดเอามดลูกออกเลยใช่ไหมคงขึ้นอยู่กับกรณีกรณีไปนะครับบางคนก็เอามดลูกออกทั้งหมดนะบางคนเอาเฉพาะแค่ก้อนออกนะครับ บางคนก็ เอาออกแค่บริเวณมดลูกหรือปากมดลูกไว้การผ่าตัดเทคนิคการผ่าตัดมีหลายแบบนะ คุณเทมนี่ไงบล็อกหลังบอกว่าไม่เข้าเลยทั้งสองเข็มนะฮะ เป็น พี ซี โอ เอส ไอ ยู ไอ มีโอกาสติดมากไหมคะ ก็ สถิติในการฉีด ไอ ยู ไอ แล้วท้องไม่ท้องก็ต้องขึ้นอยู่กับ หลายปัจจัยฮะ น้ำเชื้อแฟนเป็นยังไง มดลูกเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าไข่มีปัญหาแค่เรื่องของ พี ซี โอ เอส อย่างเดียวไหมนะครับ หรือว่ามีปัจจัยเรื่องของอายุร่วมด้วย เอาต้องเอาหลายปัจจัยมารวมกันนะครับนะเพราะฉะนั้นโดยสรุป มันก็จะออกมาเป๊ะๆไม่ได้ฮะว่า ไอ ยู ไอ แล้วโอกาสความสำเร็จประมาณเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยมารวมที่หมอบอก แต่แน่นอนฮะเพิ่มโอกาสมากกว่าการ ให้ยุ่งกันเองนะครับสมมุติถ้า ตัดทุกปัญหาไปเลยนะครับเหลือว่าเป็น พี ซี โอ เอส แล้วไข่ไม่ตก โอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไข่เราไม่ตก พอ ฉีดยากระตุ้นให้ไข่ตกโอกาสตั้งครรภ์ก็เลยสูงนะครับ ตัดเข้าโฆษณาฮะแนะนำตัวนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็นสูตินารีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญแล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะอืม เป็นหมอสูเนาะดูแลสุขภาพสตรีนะครับมีคำถามก็ถามมาได้นะโอเค ก้อนแข็งใต้สะดือเท่ามะพร้าวน้ำหอมโอไม่ปวดนะครับ เมนมาปกติหมอให้กินยาไดเอโนเจสมันยุบเหรอครับ คือหมอตอบไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าก้อนแข็งใต้สะดือเท่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยที่เราเป็นเนี่ย เป็นโรคอะไรนะฮะคือการคลำจากทางหน้าท้องเนี่ยนะครับ มดลูกโตคลำได้ เอ่อรังไข่โตก็คลำได้นะครับรวมไปถึงโตจากอวัยวะอื่นๆเช่น เป็นจากลำไส้อย่างเงี้ยเป็นก้อนที่อยู่หลังเยื่อบุช่องท้องเนี่ยทุกอย่างคลำได้ทางหน้าท้องหมดนะครับ นั้นกลับมาประเด็นก็คือว่าเราได้รับการวินิจฉัยเป็น ซึ่งก็จะเป็นที่มาว่า ให้ทานยาแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่า อย่างไรก็ดีนะส่วนตัวหมอนะถ้าคุณหมอเขารักษาแบบ ว่าคุณหมอเขาคง คิดถึงโรคนะคิดถึงโรคที่ใช้ยาตัวนี้เนี่ยแล้วยุบลงนะ สมมุติถ้าเราไม่มั่นใจลองคุยกับคุณหมอที่เรารักษาอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งหมอคิดว่าคุณหมอเขาจะนัดติดตามการรักษาโอ เค ท้องแล้วเป็นริกซี่สามารถเอาก้นแช่น้ำอุ่นได้ไหมได้เลยฮะโอเคทำได้ฮะทำได้ ตัดมดลูกต้องบล็อกหลังหรือดมยาสลบก็แล้วแต่ฮะว่าคุณหมอเขา ผ่าตัดเราแบบไหนผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องผ่าตัดแบบสองกล้อง ครับซึ่งก็จะมาสู่ว่าจะให้ยาระงับความรู้สึก ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่ติดตามการฝากกดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กันประมาณสักสามร้อยห้าสิบห้าท่านเป้าหมายของปีนี้ย้ำอีกทีฮะ สามแสน follower ฮะ สามารถไปดูในวิดีโอเก่าๆได้นะ นะฮะ ช่วงนี้ก็พยายามทำอยู่ทุกวันนะนะครับเนี่ย วันก่อน นะครับมี คนถามมาเรื่องติดเชื้อเริมอย่างเงี้ยโอ้คนดูก็เป็นล้านเหมือนกันนะโอ้สองล้านสี่นะฮะไม่ใช่แค่ล้าน ติดเชื้อเริมแล้วเป็นตลอดชีวิตเนี่ยก็สองล้านสี่ครับ พูดถึงเรื่อง เอช พี วี นะครับ การรักษาโดยการฉีดสเปรย์ก็คนดู สามแสนห้า อืมก็เยอะเหมือนกันนะนะครับ อืม พูดถึงสเปรย์ทีไรก็คนก็สนใจเยอะทุกทีนะสเปรย์ที่ใช้ในการลด ตัวเชื้อ เอช พี วี นะครับอ่ะมาตอบคำถามกันต่อนะฮะ ฝังยาคุมทำให้น้ำหนักลดยากไหมคะคือถ้าตามข้อมูลเนี่ยยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยไม่ได้ทำให้ น้ำหนักตัวเราเพิ่มเลยไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าเพิ่มเนี่ยเป็นเรื่องของพฤติกรรมมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวฮอร์โมน เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าปรับพฤติกรรมได้ หมอว่าอาการเราก็จะ ดีขึ้นแหละเรื่องอาการที่เป็นโรคอ้วนนะครับมันก็จะดีขึ้นนะ คุณหมอคะลูกสาวมีประจำเดือนยังไม่ถึงสามสิบวันเลย นะฮะมาแล้ว ต้องบอกงี้ประจำเดือนเนี่ยนะครับ รอบรอบห่างของประจำเดือน สมัยก่อนเนี่ยเอา ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้าวันคือถ้ามารอบ ยี่สิบเอ็ด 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 ก็ยังถือว่าปกติณปัจจุบันเอา ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด นะฮะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ก็ถือว่าปกติ นะฮะเพราะฉะนั้นบอกว่ายังไม่ถึงสามสิบวันเลยเมนมาแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าปกตินะก็อย่างที่หมอบอกค่าตัวใหม่เอา ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปดนะครับ ตัดเข้าโฆษณาฮะไม่เคย ติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะส่วนท่านที่ติดตามแล้วฝากกดเนี่ยกดไลค์ให้ถึงสัก สองหมื่น แล้วกันนะฮะ เอ่อคนจะได้เห็นเยอะๆนะครับนะกดนี้ รัวๆเลยนะฮะรัวๆรัวๆอยากรู้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่กล้าตั้งเป้าหมาย ว่า เราจะถึงล้าน follower ไหม เอาว่าทีละหลักแสนไปก่อนแล้วกันนะฮะอืมนะปีละแสนไปก่อนถ้าทำดีก็ถึงล้านเราก็ดีใจนะไม่ถึงเราก็ทำต่อไปเนาะโอเค คุณหมอค่าประจำเดือนเยอะเป็นลิ่มมีกลิ่นเหม็นมากเกิดจากอะไรโอ้โอเคฮะ คืออย่างนี้ แหม กลิ่นของประจำเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นอับๆได้อยู่แล้วนะครับกลิ่นเลือดกลิ่นอับๆเนาะ คงต้องมาตรวจเพิ่มเติมเพื่อดูว่ามีเรื่องของการติดเชื้อร่วมด้วยหรือเปล่านะและอันที่สองฮะคือเลือดที่ออกเนี่ยนะครับเป็นเลือดประจำเดือนจริงไหมบางคนเนี่ยออกจาก บริเวณปากมดลูกฮะซึ่งปากมดลูกมีการอักเสบ ซึ่ง มีการอักเสบก็จะมีการติดเชื้อ ก็เลยมีกลิ่นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เคย ตรวจเลยนะครับนะ หมอคิดว่าควรจะมา นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีปัญหาเรื่องของประจำเดือน ผู้หญิงประจำเดือนมาเยอะเนี่ยนะฮะ เป็นภาวะซีดแบบไม่รู้ตัว ไม่รู้เนื้อรู้ตัวคิดว่าตัวเองมาเมนมาปกติ พอเจาะเลือดปุ๊บพบว่าซีดบางคนซีดจนถึงขั้นต้องให้เลือด จะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนประจำเดือนมาเยอะ มีสามแบบเลยนะฮะมีสามแบบ แบบที่หนึ่งฮะวัดปริมาณ ถ้าเกินแปดสิบซีซีฮะ ถือว่าผิดปกติ แปดสิบซีซีก็ยาคูขวดหนึ่งฮะ อันที่สองฮะ คือนับสกอร์เรียกว่า ที แบ ที บี เอ ซี นะลอง Google ดูนะฮะ Pictorial Blood Assessment Chart นะฮะก็คือเป็นการนับคะแนนผ้า นะฮะผ้าอนามัยเต็มแผ่นให้กี่แต้ม ผ้าอนามัยแบบสอดถ้าเต็มแผ่นให้กี่แต้ม ถ้าสมมุติว่าเลือดไหลตกพื้นให้กี่แต้มเนี่ยจะ ถ้า พี แบค เกินหนึ่งร้อยถือว่าผิดปกติ นะ พี แบค เกินหนึ่งร้อยถือว่าผิดปกติ ที่สำคัญฮะมีงานวิจัยบอกมาว่า ผู้หญิงประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าตัวเองประจำเดือนผิดปกติเอ้ยบอกว่าประจำเดือนตัวเองปกตินะบอกว่าประจำเดือนตัวเองปกติ แต่ พี แบค เกินร้อยฮะ ซึ่งแปลว่ามันมาเยอะแต่ว่าเจ้าตัวไม่รู้ตัว แบบที่สามนะครับที่จะรู้ ที่จะสงสัยว่าประจำเดือนตัวเองมาผิดปกติหรือเปล่าคือ ความรู้สึกของตัวเองครับ ถ้ารู้สึกว่าเมนมา เยอะเราก็ว่าเมนมาเยอะฮะแม้จะไม่ถึงแปดสิบซีซีก็ตามแม้ พี แบค จะไม่ถึงหนึ่งร้อยก็ตามนะเพราะฉะนั้น ของท่านนี้นะที่ถามมาว่าคุณหมอครับประจำเดือนมาเยอะ นะครับนะ หมออยากให้มาตรวจเพิ่มเติม ว่าเป็นจากนะ หลายๆท่านทักทายเข้ามาฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะมีคนถามมาว่ามดลูกหย่อนนะฮะคุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดทางหน้าท้องจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ ต้องถามก่อนว่ามดลูกหย่อนจะผ่าตัดอะไร จะตัดมดลูก จะดึงมดลูกขึ้นไปข้างบน จะผ่าตัดแบบทำสลิง เยอะนะ เพราะว่าเวลามดลูกหย่อนเนี่ย มันคือ บริเวณไหนหย่อน ในภาษาอังกฤษเวลาหมอตรวจ เวลาหมอสูตรวจเนี่ย เขาจะเรียกว่า อาการเหล่านี้ครับว่า pelvic organ prolapse พี โอ พี ย้ำนะฮะ pelvic organ prolapse นะฮะ แล้วก็จะแบ่งเป็น สามส่วน เขาเรียกว่าด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ ด้านหน้า คือ anterior compartment ฮะสิ่งที่หย่อนออกมาคือก่อน ตรงกลาง คือมดลูก ด้านหลัง คือลำไส้ เพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจภายในก็ต้องถามต่อแหละว่าที่หย่อนออกมาเป็นอะไร เป็นกระเพาะปัสสาวะเป็นมดลูกหรือว่าเป็นลำไส้ ซึ่ง ก็จะย้อนกลับ การรักษา การหย่อนของแต่ละที่แตกต่าง ถ้ามดลูกหย่อนก็ต้อง ถ้ากระเพาะปัสสาวะหย่อนก็หมดถ้าลำ ลำไส้ด้านหลังหย่อนก็รักษา ที่สมัยก่อนเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าลี ต้น ครับ เอ่อนี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะตัดมดลูกอ่ะก็จะถามคุณหมอหน่อยว่าโอ้ เรา ข้อบ่งชี้นะไม่ใช่ข้อบ่งชี้ข้อบ่งชี้ของเป็นมดลูกหย่อนแต่ว่าคงถามคุณหมอ จะตัดอะไรออกให้ คุณหมอคะดูไลฟ์สดแต่ไม่เห็นคอมเมนต์ต้องทำยังไงคะ มันเป็นเรื่องของ ระบบการถ่ายทอดจริงๆนะฮะ เนี่ย ไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะฮะ คือหมอก็ใช้โปรแกรมอ่ะก็เลยไม่แน่ใจว่า แต่ละท่านเห็นอะไรบ้างนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็จะเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์ขึ้นมาฮะซึ่งอาจจะ delay มากด้วยนะนะครับ และอย่างหนึ่งคือ คอมเมนต์ที่ส่งมาก็เยอะฮะหมออาจจะ ก็ต้องขออภัยมาที่นี้ ก็พยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ ตกขาวมีเลือดปนอายุห้าสิบห้าเมนหมดมาสองปีแล้วโอ้อันนี้เนี่ย จำเป็นเลยฮะต้องมาตรวจ ต้องตรวจ ตกขาวปกติไม่ควรจะมีเลือดปน มีเลือดปนแต่ว่าผิดปกติแต่ความผิดปกตินั้นเกิดจากอะไรอ่ะเดี๋ยววาดรูปให้ดู สวัสดีทุกท่านนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ท่านยังไม่ได้กดติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะ ส่วนท่านที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดแลกกดไลค์กดไลค์ ครับ โอ้ ปากกาแห้งไปแล้ว ต้อง เปลี่ยนไส้ปากกาขอย่างนะเปลี่ยนไส้ปากกา ดูฮะ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามกันนะติดตามกันนะก็ ขอบคุณทุกของขวัญด้วยนะฮะที่ส่งเข้ามาให้กันนะครับ กุหลาบหัวใจ นี่นะฮะก็จะเห็นว่าแต่ละท่านก็จะส่งต่ออันนี้มาให้ เป็นขวัญและกำลังใจเอาไปทำงานต่อ อ่ะโอเคปากกา นี่คือมดลูกของเรานะฮะนี่คือมดลูกที่หมอบอกว่าตกขาวผิดปกติตกขาวมีเลือดปนนะครับ สิ่งที่หมอจะดูคือหนึ่งฮะ บริเวณปากมดลูกปากมดลูกเรามีปัญหา ซึ่งปากมดลูกเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่หนึ่ง ติ่งเนื้อที่ปากมดลูกฮะ endometrial polyp นะติ่งเนื้อที่ปากมดลูก อันที่สองฮะปากมดลูกอักเสบ นะฮะ ซึ่งปากมดลูกอักเสบเนี่ยคนไข้ก็จะมาด้วยอาการ ตกขาวผิดปกติ เลือดออกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ ตกขาวที่ผิดปกติก็จะเป็นขาวปนเลือด แล้วก็ตกขาวมีกลิ่น บางคนมีอาการปวดท้องน้อยร่วมด้วย ซึ่ง โรคไม่ใช่โรคเชื้อเชื้อที่ทำให้ปากมดลูกอักเสบ กับเชื้อที่ทำให้เกิดตกขาวทั่วไปแล้วมีกลิ่นคนละโรคคนละเชื้อกันนะฮะ ถ้าตกขาวอย่างเดียวเนี่ยแล้วติดเชื้อที่ในช่องคลอดคุณก็จะเป็นแบคทีเรีย bacterial vaginosis เชื้อก็จะเป็นกลุ่ม Gardnerella vaginalis นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นปากมดลูกอักเสบเชื้อก็จะเปลี่ยน ส่วนใหญ่เกิดจากสองเชื้อเอง คือ Neisseria ครับ Neisseria gonorrhoeae กับ trachomatis ซึ่ง ที่ที่อยากจะพูดคือ การรักษา คนละ ถ้าปากมดลูกอักเสบ แนะนำให้ใช้ยาฉีด นะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นติดเชื้อในช่องคลอดจากเชื้อแบคทีเรียอย่างเดียวนะครับ จะเป็นยากินก็ได้จะเป็นยา นะฮะคนละโรคแต่อาการแสดงคล้ายๆการรักษาแตกต่างกันหลายๆคนก็บอกโห หนูแบบตกขาวผิดปกติอ่ะก็แบบ ใช้ยาเหน็บตลอดเลยคุณหมอก็เอออาจจะไม่ตรงโรคก็ได้ นะฮะอาการเราก็เลยไม่ดีขึ้น อืม อ่ะเมื่อกี้ครับปากมดลูกอักเสบถึงที่ปากมดลูก อันที่หมอ กังวลสุดใช่ไหมกังวลสุดก็คือมะเร็งปากมดลูก เพราะว่า มะเร็งปากมดลูกจะมาด้วยเลือดออกจากช่องคลอด นะเลือดออกจากช่องคลอด ส่วนภาวะที่สองนะอวัยวะที่สองที่เลือดออก คือเลือดออกจากในโพรงมดลูก นี่นะนี่คือในโพรงมดลูก นะ ในโพรงมดลูกนี้ได้ตั้งแต่ ติ่งเนื้อในโพรงมดลูกครับ endometrial สุด endometrial polyp อะไรเนี่ยงงนะฮะ endometrial polyp อ่าพูดผิดนะ สิ่งที่กังวลที่สุดแล้วกันก็คือ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก ซึ่งคนที่เข้าสู่วัยทอง เข้าสู่วัยทอง โอกาสที่เกิดมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูก ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นเหตุผลว่าโอ้พออายุห้าสองอายุเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบกว่าเนี่ยหมดเมนไปแล้วสองสองปีเลือดออก ทำไมหมอถึงเลี้ยงยอให้มาตรวจ อย่างที่หมอบอกกัน เกิดได้จากหลายเหตุและสองเหตุหลักๆเป็นเรื่องของมะเร็ง ไม่ใช่สองเหตุหลักๆสองเหตุที่เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องของมะเร็ง ก็เลยอยากให้มาตรวจ โอเค ตัดเข้าโฆษณาฮะตอนนี้มีผู้ติดตาม รายใหม่นะแปดสิบสี่ท่านนะขอบคุณมากๆนะครับ ท่านใดไม่เคยติดตามกันฝากติดตามนะครับ ส่วนท่านใดที่ส่งคำถามมาทาง inbox นะฮะ หมอก็จะ ทำเป็นวิดีโอตอบให้นี่แหละ แต่ดูซิมีคนส่งมาหรือเปล่า เปิดไม่ขึ้นนะฮะ โปรแกรมมันติ๊กตักติ๊กตักนะ เห็นนะฮะ มีคนส่งมาเกือบสิบนะฮะโอเค ตกขาวและมีอาการคันบ่อย แต่ไม่มีสีแต่ไม่มีกลิ่นสีปกติ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ เป็นจากเชื้อรา อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีแล้วนะ ตามตำราเลยเขาจะบอกไว้ การติดเชื้อแต่ละ อาการเกิดจากคล้าย การติดเชื้อพวกที่โคโมแนสนะครับการติดเชื้อแบคทีเรียก็ทำให้เกิดการระคายเคือง ในช่องคลอดและเข้ามาด้วยอาการ คันได้ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเป็นอะไรแน่ๆขอแนะนำนะต้องมาตรวจภายใน ครับ เพิ่งมีคนไข้มาตรวจบอกเกิดมาหนูไม่เคยตรวจภายใน อายุสามสิบหก ก็มีปัญหา แล้วก็ตรวจ แล้วก็ ตื่นเต้นนะอ่าตื่นเต้นแต่ก็ผ่านไปได้ อืมไม่นะ ท่านใดนะครับยังไม่เคยตรวจ เพื่อที่จะได้ เช็คสุขภาพตัวเอง โอเค ครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ส่วนท่านที่ส่งคำถามเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมดู เนาะโอเคขอบคุณทุกท่านนะฮะได้ไงพบกันอีกที วันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีพวกเรานี้ชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย